เมื่อคิดจะเดินไปข้างหน้าโปรดอย่าหันมองกลับหลังอย่างเสียดาย ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ จากนี้ไปเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยค่ะ
คนเราทุกคนว่ายวนพ้นกรรมนำเนื่อง ตกต่ำรุ่งเรืองเกี่ยวเนื่องแต่กรรมของตน ความดีค้ำจุนจากบุญกุศล ความชั่วจากบาปทุกทน เพราะตนนั้นก่อเวรไว้ บางคนถือดีมั่งมีเพราะทำกรรม
เจริญพรพ่อแม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมทุกคนทุกท่านรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยมาพบพ่อแม่พี่น้องเป็นประจำรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยได้รับการสนับสนุนจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระประสิทธิโสภณรองเจ้าคณะจังหวัดตรังเจ้าวัดวัดประสิทธิชัยวัดตาจีน อาตมาหลวงเกียรติวนาโตมิ่งพ่อแม่พี่น้องมาดำเนินรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้ามาฝากกับพ่อแม่พี่น้องทุกๆเช้าของวันเสาร์ พ่อแม่พี่น้องต่างสวทตรัง <coughs> กรมประชาสัมพันธ์เก้าสิบเอ็ดจุดสองห้าเมกะเฮิรตซ์ตั้งหัวหน้า <coughs> ตุงแจง มาเล่งเป็นภาษาบ้านเรากันท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นภาษาที่เราคุ้นเคยเป็นภาษาของคนไทย ก็ถือว่าพ่อแม่พี่น้องเจริญพรขอบคุณทุกหน่วยงานที่กำลังเปิดฟังล่วงเกียรติจนแม่พี่น้องทุกๆเช้าของ วันเสาร์ <coughs> โดยประมาณนำหลักธรรมคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นเรามาเล่งกันเป็นคนบ้านเราก็อยากว่าปรึกษาหารือกันท่านผู้ฟังทั้งหลาย วันนี้เล่งเรื่องคุณภาพชีวิต <coughs> พอตรงนี้พอลงเกียรติเล่งมันจะกี่เรื่องนี้ท่านผู้ฟังทั้งหลายก็คือการใช้ชีวิตเป็นโยทุกวันนี้ ถ้าคนไหนที่ใช้ชีวิตเป็นใช้ชีวิตได้ ก็ถือว่าแล่งกันนายโยกันในนั่นกินร้อนจนเองกินร้อนจนกลางพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ากำลังแพร่ <coughs> เชื้ออยู่ของโควิดสิบเก้าที่ต้องเลือ คือง่ากันตัวโลกแต่เราไม่กล่าวถึงไม่เล่ไม่บอกไม่เหล่าไม่กล่าวไม่ซิบกับท่านผู้ฟังทั้งหลายเราเหมือนกับว่าเรา ปล่อยปละละเลยตุ่มหน้าทีพ่อแม่พี่น้องคุณภาพชีวิตก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้วเราก็รู้กันตั้งเพนออกไปในตรงสิ่งที่เราคาดไม่ได้ กินร้อนจนกลางล้างมือพ่อแม่พี่น้องป้องกัน เราจึกว่าเบาบางไปสักนิดแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ตัวเลขก็ยังสูงอยู่พ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเกิดก่อนหน้า จึงรบจึงจึงรุกท่านผู้ฟังทั้งหลายแคล่งให้ว่าจึงรบก็ดีเพราะเรารบกับโรคแพร่ระบาด ตรงนี้ทำให้พี่น้องทั่วโลก รู้สึกว่าใจตุ้มตำ ไม่ไม่นั่นพ่อแม่พี่น้องขาดความเชื่อมั่นในตัวเองแต่ต้องป้องกันท่านผู้ฟังทั้งหลายก็นี่คือวิธีการของความเป็นมนุษย์ ก็สามารถที่พิสูจน์ได้ท่านผู้ฟังว่าไม่ว่าวิกฤตของอะไรก็แล้วแต่เราจะก้าวข้ามไปได้เป็นพี่น้องบอกคุณภาพชีวิตเราดี ทำวันดีทำความดีและไม่วันนี้เดินตาเกลกก็เร่งทวงเรื่องการทำความดี เพราะว่าความดีเป็นสิ่งที่ว่ากุศลพ่อแม่พี่น้องช่วยผลักดัน ในสิ่งที่เป็นอัปมงคลท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราจะมาที่ว่า จะป้านปนไปได้ในการทำความดีก็ยังออกความคิดที่ให้ว่าการที่เราอยู่รวมกันในคนในบ้านท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องทำให้คนก้าวใช้ นั่นเป็นสิ่งที่เราลงทุนลงแรงในการพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นพ่อแม่พี่น้อง คนที่ <coughs> ที่เรานับถือ เขาเก่งเป็นคนดีทำมาให้กับคนที่เราเคารพนับถือ อย่าใส่ใจในเรื่องที่ <coughs> รอบข้างพ่อแม่พี่น้องที่มาทำลายชีวิตเรา ความสำเร็จของชีวิตวัดกันไม่ได้โดยเบียร์โดยเงินโดยทอง ตรงนี้ก็สิ่งสำคัญเหมือนกันท่านผู้ฟังว่า ไม่ว่าเราจะเป็นข้อไหนก็แล้วแต่ทำไรก็แล้วแต่เราต้องก้าวใจชีวิตให้มากขึ้นเพราะชีวิตเป็นหน่วยการที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลาย ยกตัวอย่างว่าเรากินน้ำนี่พ่อแม่พี่น้องเรากินน้ำมากบากินน้ำบัวเช้าๆแต่กรณีลองเกียรติปฏิบัติอยู่เป็นประจำเลยท่านผู้ฟังทั้งหลาย ในการกินน้ำบัวเช้า ถ้าเป็นน้ำบุญก็รู้สึกว่าทำให้มันเสียงไม่แห้งท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะเรารู้กันดีว่าช่วงนี้ก็ช่วงข้าวหน้าแรงนะพ่อแม่พี่น้องเป็นสิ่งที่ว่าร่างกายเราเวลานอนท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าตานี้นอนอ้องแงที่นอนอ้องพัดลมหรือว่าไม่ลงนอนไม่อย่างไรมันลองเกียรตินอนไม่อย่างไรท่านผู้ฟังทั้งหลายพัดลมก็ไม่แอก็ไม่ <coughs> ตรงนี้ก็ถือว่าใจชีวิตธรรมชาติเพราะว่า โต๊ะพัดลมก็ไม่ได้นอนตากแอก็ไม่ได้โคมันแห้งท่านผู้ฟังทั้งหลายร้อนเต่าใดก็อย่าอมผ้ามันที่รู้สึกว่าเอาผ้าตั้งบนอกสักนิดก็ใจได้เพราะนั้นชีวิตที่ว่าฝึกมาจากความลำบากยากจน <laughs> แม่พี่น้องไม่ใช่ว่าฝึกมาจากความร่ำรวย คนที่ไม่ปัดลมคนที่ไม่แง่นี่ถือว่า <coughs> อยู่กับธรรมชาตินี่ก็ตามว่าดีไหมในในเรื่องท่านาก็เรื่องไม่ค่อยเท่าใดท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าไม่ได้ปิดติดปัดลมไม่ได้นอนเปิดปัดลมให้รุงกับผมมาไม่เบียร์เจอแต่ทุกวังทั้งหลายผมมาจากความลำบากยากจน อ่าตรงนี้ว่าไม่ไอ้ตามนี่ก็รู้สึกว่ามันมาจากความที่เสียจ้าลำบากอ่าไม่เหมือนกันเลยลำบากอยากจนมันเสียจ้าลำบากบอกอย่างนี้นั่นก็ตัวไล่บาทปัดลมก็ตัวไล่รอยอ่าพ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ก็ไม่จะเป็นบรรทัดฐานที่วัดกันได้ว่าคุณภาพชีวิตที่ดีต้องอย่างนู้นนี่นั่นไม่ว่าคุณภาพชีวิตที่ดีก็คือเราไม่เจ็บไม่ไข้ยามแต่ว่าโรคร้ายคุกคามนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็อยู่ได้มาไม่ปัดลมก็นอน กลิ้งไปกลิ้งมามาไม่ไม่แอก็ไม่ปลื้มร้อนมั่งเพราะว่าชีวิตคนเรานั่ง บางครั้งบางคราวมันต้องมีเย็นมีหนาวมีร้อนพ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะหน้านี้ หน้าก้าวหน้าแรงนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายท่านหน้าก้าวหน้าแรงแรงตายมันก็ถือว่าเป็น อุทาหรณ์ที่ดีแต่สิ่งที่เราควรระวังมากกับหน้าแรงท่านผู้ฟังทั้งหลายที่น่ากลัวว่าโควิดก็คือกายวัดพ่อแม่พี่น้อง โรคตองรวงมาพ่อแม่พี่น้องโรคเจ็บปวดเจ็บพุง ตรงนี้ก็มาเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ามากับดูแรงมาทุกปีเลยโรคนี้ก็เหมือนกันมันโควิดแล้วต้องปีโจรเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเริ่มขึ้นปีใหม่โรคนี้ก็มาติดเทอร์โบตามหลังมาทันทีพ่อแม่พี่น้องและไม่รู้ง่ายตัวใดแต่ถ้าเราทุกคนทุกฐานช่วยกันนี่พ่อแม่พี่น้องอาตมาก็เร่งโยได้ว่าในยุคนี้เพราะว่าโรคระบาด โรค ไปไข้เจ็บระบาดนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ปลอดไปได้ถ้าเราไม่เจ็บไม่ไข้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่เป็นหวัดเป็นไรไม่เจ็บไม่ไข้โรคระบาดก็ระบาดกันไปท่านผู้ฟังทั้งหลายเราก็ต้องอยู่ได้เพราะยังธรรมานี่พ่อแม่พี่น้องไม่ติดกลัวอะไรยี่ออกไปไกลเกลือ ไปไกลมากเราก็ไม่ไปอ่าพ่อแม่พี่ตรงตรงไหนที่ว่ามันเป็นกลุ่มเสี่ยงไม่เกิดความไม่มั่นใจก็เราอย่าไปมันเสียท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าสัญชาตญาณความเป็นมนุษย์เรา มันสามารถที่รู้เหตุการณ์จะพอหน้าได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายใจคำว่าซาจ้าหาตาจ้าจ้าตรงนี้ไม่ค่อยมั่นใจก็เราอย่าไปมันเสียท่านผู้ฟังทั้งหลายเพื่อว่ามันเตียวเพรียงเตียวปราดพ่อแม่พี่น้องก็เราใจสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ให้มากขึ้นเพราะว่าเจ้านี่สรรเสริญเรื่องความเป็นมนุษย์พ่อแม่พี่น้องเราก็มาใช้ชีวิตประจำวันเดี๋ยวมาตรงนั้นแต่บอกว่าเรา ใช้ชีวิตประจำวันพับท่านผู้ฟังทั้งหลาย เราก็อยู่บนพื้นฐานของความไม่เสี่ยงไม่ประมาทท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่แบบเก็บตัวรวบดัดตัวเล็กตัวน้อยก็มันลงเกียรติเล่งว่าไม่แห้ไม่ปัดลมก็อยู่ได้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่จำเป็นต้องมากมายไกลกงพอยังลมยัง ยังปัดลมอย่างเอก็ทำให้โกเองเวลานอนกลางคืนแต่เราต้องนอนโกเองเราต้องกินน้ำมากๆท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่ว่ากินน้าแรงแบบนี้น้ำมากก็จะปรุงแล้วต้องเสียแล้วพ่อแม่พี่น้องการกินน้ำเมื่อเช้าเช้านี่ลงเครียดก็เป็น อายุวัฒนาเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายในน้ำยาอายุวัฒนาจ่ายกันได้ทุกเพศทุกวัยคนเฒ่าคนแก่เด็กเยียดเดียดเด็กตาเต่าเจ็ด กินน้ำพร้อมน้ำไหลบูดนี่ท่านผู้ฟังบางไล่บางกลุ่มก็เล่งว่าหน้าตกอกตกใจ หน้ากีกราดนะ <laughs> โยเป็นจักหมก แต่จริงๆแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายเป็นยาอยู่วัฒนาหนึ่งไม่เจ็บหลังเจ็บเอวท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เรากินตื่นนอนปั๊บหนึ่งหมึกน้ำสักนิดหนึ่ง ตามที่เรากินได้ไม่ต้องทักแก้วทักโจกเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายให้กินพอกินได้น้ำละอย่าล้างหน้าก่อนพอเราหนึ่งอธิษฐานให้ดีร่างกายสุขภาพแข็งแรงหรือว่าใจกะท่าตะกิดก็ได้มาอาอูท่านผู้ฟังทั้งหลาย มาอูมาอูตรงนี้ถ้ามาติกับร่างกายได้หรือว่านะโมพุทธายาท่านผู้ฟังทั้งหลายวันนี้บอกกะท่าอีกหนึ่งก็กินเลยนี่พ่อแม่พี่น้อง เนื่องโรคไปใกล้เจ็บไม่ก็ยังสองก็สำคัญถ้าเราปฏิบัติอยู่เนืองๆประจำก็ไม่เจ็บเอวเจ็บหลังท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะน้ำไปล่อเลี้ยงก่อนนี้ก้าวองน้ำตำปารากิจส่วนตัวครับ <coughs> ก็ใต้นักใต้เบา พ่อแม่พี่น้องว่าเจ้าเช้านี่ตะเล่งเรื่องใต้นักใต้เบานี่ก็รู้สึกว่ามันเบาบางกับร่างกายพ่อแม่พี่น้องเพราะว่ารูปสิทธิ์ที่ต้องให้ได้กันก็คือเรื่องอะไรพ่อแม่พี่น้อง กิน <coughs> กินหายใจกรองกินหายใต้กรองท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงกำโพนี่เป็นมหัศจรรย์จริงๆพ่อแม่พี่น้องถ้าเรากินหายใต้กรองนี่รู้สึกว่าชีวิตก็ยังยืนคุณภาพดีพ่อแม่พี่น้องนอนหลับกินหายใต้กรองนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ว่าร่างกายต้องการเมื่อน้ำเป็นตัวก็ล่อเลี้ยงร่างกายชีวิตท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าว่ากินน้ำดีไรมั่งก็ได้เรื่องกับไตพ่อแม่พี่น้องไล่เวียนก้องเลือดในสมองความอุดตันของอะไรหลายๆสิ่งพ่อแม่พี่น้องทำให้เกิดเกล็ดมั่งแม่ติวจักมั่งพ่อแม่พี่น้องหรือว่าสมองก็ปลอดโล่งโปร่งไหลหายใจก็เต็มเต็มลมเต็มกำลังท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะถือว่า <coughs> ถ้าเราทำได้เพียงแต่น้ำตัวเดียวก็สามารถที่ว่าเราเข้าใจได้ง่ายท่านผู้ฟังทั้งหลาย ถ้าเรากินน้ำเราทำให้เป็นประจำถ้าว่าทำทุกวันไม่ก็ทำฝึกพ่อแม่พี่น้องแต่กินน้ำว่าเช้านี่รู้สึกว่ามันจะลำบากสักนิดหนึ่งคุณภาพชีวิตเหมือนกับเรา กินยาขมเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนก็ฝึกแล้วโคลงแล้วกินได้บางคนก็กินไม่ได้เพราะน้ำว่าเช้ามันเป็นมหัศจรรย์พ่อแม่พี่น้องลำบากเพราะฉะนั้นเราชีวิตของคนเราที่อะไรก็ตามท่านผู้ฟังทั้งหลาย <coughs> ความสุขมันจะเกิดขึ้นบนพื้นฐานของความลำบากอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นชีวิตของใครก็แล้วแต่ท่านผู้ฟังทั้งหลายเราจะเห็นว่าแม่นแต่ว่ามานั่งทำกวังลักทำคำสอนนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายต้องตีบทตีความกันมากมายไกลกองต้องว่าคนไกลคนดูใบกันเพื่อจะได้ฟังธรรมพ่อแม่พี่น้องเราจะได้เห็นกันแต่ว่าหลวงเกียรติก็เล่งภาษาธรรมะแบบง่ายๆรักษากายพ่อแม่พี่น้องให้พึงปรารถนาดี ตรงนี้เราเล่นกันเป็นปัจจ้ามันเราคนที่นั่งตรวจกูปีอยู่เจ้าเจ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีใจส่งเสริมคุณภาพแต่ว่าปัจจุบันนี้เราก็เห็นคนออกกำลังกายว่ารุ่งๆก็ยังรู้สึกว่าดีแต่ว่าถ้าแรงมาแรงถึงตรงนี้พ่อแม่พี่น้องการออกกำลังกายนี่ถ้ามาคนเฒ่าคนแก่ทำปลื้อเราผู้สูงอายุในบ้านเรานี่ ก็ออกตามกำลังท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่ว่าคนเฒ่าคนแก่ในการออกกำลัง ก็ยังไม่พอต้องรักษาระบบจิตใจกันท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องเราจะอยู่กับโลกกับล้านได้นานต้องรักษาระบบจิตใจให้มันดีเพราะว่าหนึ่งเราไม่เล่งไร <laughs> พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ก็ที่จ้องโลกล้านก็ไม่ตุ่มโลกล้านก็ไม่ตุ่มตรงนี้ไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนอยู่แดนไกลเมืองไกลก็ไม่ว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีเรามาใช้ในชีวิตประจำวันให้มากขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายเกรงกลางหยอกอู้โทรศัพท์มาเล่งมาคุยตามตุกสุขความลำบากว่าเจ้ากินข้าวได้ไหมวันเตียงอาบน้ำเร็วไหมว่ากันไปตามสารพัดสารเพชีวิตที่เหลืออยู่ท่านผู้ฟังทั้งหลายบางคนบางฐานก็บอกกันว่าชีวิตที่เหลืออยู่ทำอะไรดีที่สุดอาตมาก็บอกว่าทำคุณภาพชีวิตพ่อพี่น้องให้มันดีที่สุดไม่ดีที่สุดมันอยู่ที่เราทำแต่ถ้าเราทำแล้วรู้สึกว่ามั่นใจมันอกมั่นใจเกิดขึ้นในตัวเราเองท่านผู้ฟังทั้งหลายเรามีความที่ที่สุดเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าเราทำแล้วโดยความกระยะกระแยงทำแล้วโดยความไม่ตั้งอกไม่ตั้งใจตามว่าที่สุดมันได้ไหมมันก็ไม่ได้ ผลสรุปผลสรุปในการกระทำในท่านผู้ฟังทั้งหลายทุกคนทุกท่านเราจะรู้กันเองว่า ถ้าเราอยู่วัดกัดเกลาเบา <coughs> เป้ากิเลส จึงเป็นเหตุ จึงเป็นเหตุได้งานดีมีธรรมก็ให้นำพาได้เงินตราอาศัยวัดจัดว่า จัดว่าป่าสร้างสรรค์ ตุกคืนวันเว้นตะเว้นจากจัวตำดีนี่ตามเจยสามารถตำ <coughs> พ่อแม่พี่น้องตานผู้ฟังต่างไล่ตรงนี้เราจะเห็นว่าลงเกียรติอ่านโกรน <laughs> แรงโกรนนี่ไม่ค่อยเป็นโกรนเพราะว่านึกได้นึกแรงนี่แต่ว่าเราใส่วัดกัดเกลาเป่า <coughs> เป่ากิเลสจึงเป็นเหตุรุ่งเรืองเปลืองปัญญา ตรงนี้ก็ถือว่าถ้าเราดูจักขัดเกลาเบาบางสิ่งไรก็ตามท่านผู้ฟังทั้งหลายใจคำว่าอาบน้ำถ้าคนใจคำว่าอาบน้ำถ้ารถใจคำว่าล้างถ้าได้กัดเกลาก็แล้วแต่แต่ว่ากิเลสนี่พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายยกตัวอย่างง่ายๆก็คือความยากยังตุกเป็ดตุกไว้ ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุไม่จำกัดวัยถ้าพอเกิดความเหตุเราต้องแลที่เหตุว่าความรุ่งเรืองที่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังทั้งหลายในชีวิตประจำวันนี้ที่เราต่อสู้วิกฤตอยู่กับ แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้าเราอย่าพึ่งต่อเตเราอย่าพึ่งกาตกเราอย่าพึ่งหน่อยอกหน่อยใจท่านผู้ฟังทั้งหลายตรงนี้ถ้ามาแล่งเรื่องความรุ่งเรืองเปลืองปัญญาเนี่ย เราต้องเข้าใจว่า มรสุมชีวิตที่เข้ามาในตุนทั่วโลกท่านผู้ฟังทั้งหลายประชากรในโลกนี้เราไม่ต้องไปรู้ตัวยศและรักกว่าสักเท่าใดแต่ว่าเราคนหนึ่งที่อยู่ในสังคมโลกนี้ตรงนี้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังแต่พอเราแล่งแบบนี้ปั๊บเราต้องไม่ว่าโลกนี้ทุกคนก็รู้แล้วเลยว่ามันกว้างกว้างใหญ่โตมาโอ้ลาน ท่านผู้ฟังแต่ว่าเราหนึ่งในโลกนี้เราต้องมีปัญญาเป็นที่ตั้งตรงนี้พระพุทธศาสนาเป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายตามว่าเรามีปัญญาแล้วเราต้องทำไรมั่งคนมีปัญญาท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าโยประเทศไหนโยเมืองไหนโยบ้านไรโยตรงไหนก็แล้วแต่ยอมจะมีสีสันในการใช้ชีวิต พ่อแม่พี่น้องคนยังปัญญาตามมาปัญญามันเท่ากันไหม บางคนบางฐานตอบกันยังไม่ต้องคิดไรท่านผู้ฟังทั้งหลายบอกว่าไม่เท่ากันเลย บางคนบางฐานเราดังเล่เลยว่าถ้าเราเป็นเขาเราอยู่ไม่ได้ถ้าเขาเป็นเราเขาไม่รู้อยู่ได้ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วท่านผู้ฟังตรงนี้ก็มาบอกได้เลยว่าชีวิตที่สร้างสรรค์ชีวิตที่เกิดมาเนี่ยมันเป็น เรื่องที่เราต้องเข้าใจพ่อแม่พี่น้องในการที่ว่าเราก็ต้องทำสิ่งที่ดี เพราะสิ่งที่ดีมันสามารถที่ทำอะไรแต่มันพัฒนาตัวเองไปได้ คุณภาพชีวิตก็เหมือนกันท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราเดินกล้าก้าวต่ำไปในสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ดีเราก็ไม่อยากที่ทำแม้แต่คิดก็ความคิดมาไม่ แต่ถ้าว่าสิ่งที่ดีมันเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าสิ่งนี้และมันดีที่สุดแล้วสิ่งนี้และมันนำพาไปสู่เป้าหมายเป้าหมายของความเป็นเป็นมนุษย์เราต้องเล่งว่า เป้าหมายของความเป็นมนุษย์เราเป้าหมายของความเป็นว่าสร้างความยุติธรรมไม่ได้ เราจะเห็นได้หายท่านผู้ฟังพ่อแม่พี่น้องว่าเหมือนสุภาษิตแต่ว่ายกมาก็ไม่ยกมาก็ไม่ว่าแต่ว่าก็คิดที่เป็นว่าถ้าเราอยู่กับคนที่เราเข้าใจ นะท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าเราอยู่ตรงไหนเราลงทุนในการพัฒนาตัวเองตามว่าชีวิตต้องลงทุนกับชีวิตไม่ก็ต้องลงทุนนะพ่อพี่น้องเพราะชีวิตนี้ต้องพัฒนาตัวเองตลอดเวลาไม่ใจเก่งให้มากจนเกินไป แต่ว่าไม่ใช่ว่าเบลอจนไม่รู้จักเลยแต่แรงเป็นภาษาบ้านเรามันต้องแรงปนนันแต่ผู้ฟังทั้งหลายไม่ใช่ว่าเก่งทุกเรื่องทุกราวแต่คนที่เก่งคนที่ฉลาดนั่นพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายเขาสามารถคาดการณ์ได้ว่าชีวิตนี้มันเป็นเบื้องต้นมันเป็นตามกลางมันเป็น <coughs> บั้นปลายครับพี่น้อง ก็เมื่ออายุของเราในท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าผู้รู้ก็ตั้งไว้ว่าจำเวลาจำนาทีจำการจำเวลา ก็เริ่มต้นกลางเลยครับ <laughs> บั้นปลายชีวิตพ่อแม่พี่น้องบางคนก็เรียกว่าต้น ต้นดีปลายร้ายต้นร้ายปลายดีฮะพ่อแม่เราก็ได้ยินกันแล้วแต่จริงๆแล้วพ่อแม่พี่น้องการใช้ชีวิตไม่ว่าจะเริ่มต้นตรงไหน ถ้าเรามีความ <laughs> ดิ้นรนเรามีความอดทนเรายังประโยชน์ไอ้สิ่งที่เราดีพ่อแม่พี่น้องเราก็สามารถที่สร้างฐานะตัวเองได้ตั้งเป้าหมายไว้ไกลไว้แก่มันไม่ได้เป็นเรื่องที่แน่นอนท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่จีรังยั่งยืนมันเป็นกฎใจหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่แท้ไม่แน่ไม่นอนทุกสิ่งทุกอย่างการันตีไม่ได้แม้แต่คนโยข้างกายเราแม้แต่คนเราไว้เนื้อเชื่อใจสักวันหนึ่งก็ยอมจะบุบสลายไปตามกาลตามเวลาพอแรงปันนี้พับท่านผู้ฟังทั้งหลายปั้นไปเลยคนข้างๆเราปั้นไปเลยคนแก่ๆเราก็วิเคราะห์ได้พ่อแม่พี่น้องพระพุทธเจ้าบอกว่าความไม่เที่ยงไม่แท้นั่นคือความเที่ยงแท้แน่นอน เหมือนกับว่าภาษานี้แรงเราไปรับมาถ้าเป็นภาษาที่เราเข้าใจนะว่าควรแต่ว่ามันเป็นสัจธรรมที่แท้จริงท่านผู้ฟังทั้งหลายสมัยที่เราเล่อายุอย่างยี่สิบสามสิบทุกสิ่งทุกอย่างในบริการในร่างกายในร่างกายในร่างกายนี้ล้วนจะมีสิ่งที่ดีดีควันก็ช่วยผมก็งามหน้าตาก็ดีรูปร่างก็ดูแล้วไม่แปลกเพราะว่ามาอยู่ตรงนี้ที่อาทิตย์อกทิพย์เจ็ดทิพย์ท่านผู้ฟังทั้งหลายเปรียบจะเหมือนวิญญาณ <laughs> พ่อแม่พี่น้องเปรียบจะเหมือน สิ่งที่ก้าวมาที่เรารับไม่ได้ใน <laughs> สามสี่สิบปีที่ผ่านมาแต่จริงๆนั้นแล้วก็เรียกว่าในตามกลางในเบื้องต้นแล้วก็ในที่สุดท่านผู้ฟังทั้งหลายมันเป็นกฎไตรลักษณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่เที่ยงเหมือนพระพุทธเจ้าว่า พ่อแม่พี่น้องถามว่าคุณภาพชีวิตมันเที่ยงไหมคำว่าคุณภาพชีวิตพ่อแม่พี่น้องมันก็เที่ยงแท้เพราะมันเป็นภาษาที่เราการันตีไว้แต่ว่าความแปรปรวนไปในในทุกสิ่งทุกอย่างทุกขั้นทุกตอนมันก็เป็นไปตามวันเวลาลมพัดป่าใดชีวิตก็เปลี่ยนไปป่านั้น ก้นตกป่าใดชีวิตก็มันก็เปลี่ยนไปป่านั้นแดดออกป่าใด ชีวิตก็เปลี่ยนไปตามนั้น พ่อแม่พี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วทุกวันทุกวินาทีที่เราก้าวตื่นนอนลืมตาแกลกตั้งแต่หลับแต่นอน ทุกสิ่งทุกอย่างโยมแปรปรวนท่านผู้ฟังในการต่างไล่บางคนตื่นว่าเช้ามึนหัวเจ็บหัวพ่อแม่พี่น้อง กินไม่ออกก็ตายไม่ได้พ่อแม่พี่น้องทำให้ร่างกายนี้ทรมานแล้วนั่นนะพระพุทธเจ้าบอกว่าความแปรปรวนความไม่จีรัง ไม่อยากไม่ยืนเพราะฉะนั้นแล้วคุณภาพชีวิตเราให้เข้าใช้ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเราไม่ต้องคิดไรไอ้กรันไอ้ใหญ่โตมากมายไกลกองแต่ว่าเราไม่ใช่ไปยึดความคิด ตรงนี้เป็นสิ่งเหมือนกันแหละบางคนว่ามันเล่นบางเกียรติว่าไม่ต้องคิดไรจานก็เลยไม่ต้องทำไรฮะแต่ปากจ้าแต่ใจพุงใจตรงแต่ว่าล่วงเครียดเล่งการใช้ชีวิตบอกว่าอย่าให้คิดมากคิดที่ทิ้งที่ทำได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะชีวิตของล่วงเครียดจริงๆกันบอกกันตรงๆนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ว่าชีวิตจริงๆแล้วไม่ใช่คิดไรคิดเอาทิดอิดนี่พ่อแม่น้องแต่ว่าไม่ใช่คิดสั้น อ่าถ้าคิดสั้นพลิกชีวิตแล้วตรงนั้นคิดสั้นก็เหมือนเราเราคิดสั้นอ่ายกตัวอย่างว่าเราไปเก็บลูกหมวงช่องน้อยนี่ท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่เราคิดสั้นๆเราไปถึงงักเปียบเดียวหลังที่เราเอาช่องน้อยแต่ว่าที่น้อยที่ยังเย็ดเยียดใจการไม่ได้เราหักมันทั้งกิ่งแล้วนั่นคือการคิดสั้นแต่ถ้าว่าคิดไม่ไม่มากก็คิดสิ่งที่เราทำได้ก็เหมือนเราปลูกผักนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายอีปลูกอะไรก็แล้วแต่หยดโดเดทักต้นหนึ่งอะไรก็แล้วแต่นั่นเราคิดสิ่งที่ทำได้อ่าพอพี่น้องพอคิดสิ่งที่ทำได้ก็ไม่ต้องคิดมากว่าเราจะปลูกสักต้น เราก็ปลูกปลือแต่ว่าให้มันติด ให้มันได้ผลท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราปลูกต้นแล้วได้ผลแล้วเราก็เกิดไรล่ะพี่น้องเกิดความภูมิอกภูมิใจในชีวิตอ่าไม่ว่าเราทำสิ่งใดแต่เราทำไม่ต้องแรงไม่ต้องไปกว้างเปือนว่าทำสิ่งนี้เต่าเต็ดเอียดเต่าจิตได้ไม่ได้ป่ากลัวไม่รอดป่านั้นไม่รอดไม่ต้องไปคิดให้มันมากให้ไม่ต้องซีเรียสท่านผู้ฟังทั้งหลายเหมือนพระพุทธเจ้าบอกว่าคิดให้ได้ใช้ให้เป็นเห็นให้รู้ อยู่ให้ได้พ่อแม่พี่น้องแรงกันไปเป็นยานไปมันก็งูแต่ว่าจริงๆเนี่ยชีวิตคิดเป็นนั่นท่านผู้ฟังทั้งหลายเพราะว่าพระพุทธเจ้าว่าให้ใจเข้าออกนับให้ถูก บอกให้ได้ตรงนี้ให้ใจเข้าออกนับให้ถูกบอกให้ได้ว่าเรากำลังทำไรอยู่พ่อแม่พี่น้องทำถูกไหมการที่นี้เราคิดไม่มากพอคิดไม่มากสมองเรามันก็สามารถที่ว่า แบ่งแบ่งบานได้เลือดในสูบฉีดในสมองก็สามารถป้องกันได้ท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่เกิดความอุดตันไม่เกิดความตึงเครียดไม่เกิดความที่ว่า ในโลกปัจจุบันนี้ที่เห็นกันมาคือความซึมเศร้าท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราคิดได้และทำได้คนเราไม่มีทางออกนั่นชีวิตท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้ามาชีวิตใจง่ายๆปานนี้ก็เราก็นุ่มเกินวัยไม่แก่เกินวัยเลยท่านผู้ฟังทั้งหลายพอเราคิดหายใจเป็นชีวิตชีวิตเห็นอยู่เป็นยอมรับความเป็นจริงในจริงนี้เราก็เดินฟันฝ่าอุปสรรคไปได้ รากฟ้าฟันอุปสรรคเมื่อตามมาเป็นเรื่องอุป <laughs> นั่นมาอุกจากกันไหมพ่อแม่พี่น้องชีวิตคนเราเหมือนลงเครียดบอกให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังมาอยู่กันแบบง่ายๆอะไรก็ตาม ก็ตามท่านผู้ฟังทั้งหลายถ้าเราทำมามีประโยชน์ให้ทำต่อไป ไม่ว่าท่านจะทำอะไรก็แล้วแต่นี่ทำไมใจประโยชน์ได้ อ่าพ่อแม่พี่น้องเหมือนความคิดของคนเฒ่าๆเนี่ยถ้าก็ความคิดของคนเฒ่าๆส่วนมากก็คือความเป็นห่วงตัวเดียวอ่าท่านผู้ฟังต่างไล่พอความเป็นห่วงแยกแยะเป็นห่วงลูกหลานเล่นล้นก็แล้วแต่อันคือความเป็นห่วงเป็นใยอ่าเป็นใยก็คือตั้งแต่บัมบุรุษปู่ย่าตาตัวจนมาถึงโลกถึงล้าน นี่เป็นห่วงเป็นใยแต่เลี้ยงต้องกรรมมาติดต่อเป็นสุภาษิตที่ใจกันทุกวันนี้ก็คือความเป็นห่วงเป็นใยความสุขสันต์มีดี ยามวิกลอกันในไกลๆก้าวใจยาม วิจารณ์กันอย่าให้มันมากจนเกินไปให้เกิดความเสียหายท่านผู้ฟังทางไล่นั้นเราจะได้คุณภาพชีวิตต่างเป็นเมื่อตัวว่ายกตัวอย่างการเลี้ยงกันพ่อแม่พี่น้องการยืนโยก็จริงแต่ว่าไม่ใช่ว่าโยให้จนคว่ำไว้ละตีเปื่อโกโกเปื่อตีแต่สิ่งที่เราทำได้ให้กำลังใจกันท่านผู้ฟังทางไล่ไม่ออกมาจากปากให้ยิ้มจากใจไม่ออกมาจากสิ่งไหนก็แสดงให้เห็นท่านผู้ฟังต่างไล่ว่าให้กำลังใจกันแล้วแต่ลอมลุกคลุกคลานไปบ้าง ช่วยมือช่วยบาบอกกันว่าสู้ต่อไปแล้วนั่นคือชีวิตนั่นคือกำไรที่เหลือตราบใดที่ยังลมหายใจท่านผู้ฟังต่างไล่อย่าไปโตแต่สิ่งที่เห็นอย่าไปโตแต่สิ่งที่พบให้ประสบด้วยความที่โชคดีท่านผู้ฟังต่างไล่คำไวยพรในถ้าว่าถือได้ไหมก็ถือได้แต่ต้องนำไปปฏิบัติให้มันแข็งแกร่งวันนี้ยังงอนเอต่อเจ้าอันจะแข็งแรงต่อเรืออันจะยืนได้นั่นคือเกินชีวิตต่างเพศและท่านพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ฟังทั้งหลายไม่ว่าจะยังธรรมาไม่ธรรมาเป็นนุ่นต่างนุ่นการเดินไกลเรามาเลยตรงนี้เป็นกำไรชีวิตได้มั่งเราต้องเข้าใจกันเป็นพี่น้องพอคุณภาพชีวิตตำปลือก็ได้อย่าให้ไข้อย่าให้เจ็บพ่อแม่พี่น้องต้องอดทนกันไหมก็ต้องทนอดนะพี่น้องอดทนในสิ่งที่เราอดทนแต่ว่าไม่ใช่ทนอดจนปรุงโรงหลังเฟท่านผู้ฟังทั้งหลายแต่สิ่งที่แน่ๆเราต้องเป็นมนุษย์อันสมบูรณ์ให้ได้ความคิดเป็นสิ่งที่ริเริ่มพ่อแม่พี่น้องเราต้องเพิ่มเติมโดยปัญญาที่เกิดขึ้นมาพอในโลกใบนี้เราเกิดมาเป็นมนุษย์เรามีบุญวาสนาอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีและเวลาหมดเวลาแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายพ่อแม่พี่น้องต้องขออำนวยอวยพรให้ศรัทธาญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายที่ฟังรายการเสียงธรรมจากวัดประสิทธิชัยทุกคนทุกท่านจะติดตามลงเกียรติ <laughs> เสียงงังไม้ติดอ่างไม้ก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติท่านพ่อแม่พี่น้องธรรมาว่าเช้าๆเป็นข้าวจานแรกเป็นกำลังใจให้กันและกันไม่ว่าท่านจะพบอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่ในชีวิตก็ให้วิกฤตของอุปสรรคนั้นในผ่านไปได้เป็นสิ่งที่ดีท่านผู้ฟังทั้งหลายคิดอะไรก็ได้สมปรารถนาทุกประการ อาณาหน้าที่มียศถาบรรดาศักดิ์ที่สูงสูงให้มีความจงจงรักภักดีในตัวเองท่านผู้ฟังทั้งหลายมีกำลังใจให้ถึงกันและกันปลอดจากโรคภัยโรคโควิดกำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้เพราะมันเป็นเป็นสิ่งที่ดีกับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่านให้ลูกหลานโจนหายว่าง่ายเพราะเป็นพี่น้องในการใช้ชีวิตให้ประกอบธุรกิจที่มั่นคงยั่งยืนเป็นเมื่อเมื่อปีท่านผู้ฟังทั้งหลายมีกำไรกันตลอดกาลกับหลวงเกียรติวัดนาโตมิงพ่อแม่พี่น้องก็เดินทางมาถึงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีฟังแล้วมีสาระฟังแล้วมีบทบาทก็มีหน้าที่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วท่านผู้ฟังทั้งหลายก็ให้พ่อแม่พี่น้อง ทำในสิ่งที่ดีโปรดไปตั้งโรคไปไข้เจ็บทุกสิ่งทุกอย่างแต่ผ่านมาในชีวิตเรายังกังวลท่านผู้ฟังทั้งหลายว่าเราอยากคนกังวลในจนได้เกินตัวเกินการพอทิ้งแต่ว่าบนบ้านไว้ขยายมันมากแรงพ่อแม่พี่น้องสิ่งใดที่เป็นไปได้ก็ยอมรับความเป็นจริงสิ่งใดที่ไปเป็นไปไม่ได้ก็เป็นสิ่งที่ดีทำให้สิ่งนี้เกิดความ สงบเยือกเย็นในชีวิตก็ก็เจริญพร
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประ